เมื่อวานไปเล่นมาจ้ะว้ายฟรีเกมเข้านี่ ฟรีเกมเข้าค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องโอ้โหหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบอาการหมุนฟรีนะ
Hello กราบสวัสดีสวีดัตพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับช่องมิวมิว V หนึ่งกันเหมือนเดิมเช่นเคยนะจ๊ะนะจ๊ะอยู่กับน้องมิวมิวคนสวยของเรานั่นเองนะ วันนี้จะพามาเล่นเกม Win Win น้ำเต้าปูปลานะคะนะคะ เกมใหม่ของค่าย พี จี ของเรานั่นเองนะจ๊ะ มาเป็นสาวไฮโลไฮใจกันดีกว่าพี่ๆจ๋าวันนี้จัดทุนมาที่ ห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เออ มาดูกันซิห้าร้อย บาทจะได้กำไรหรือว่าจะขาดทุนนะพี่ๆนะ น้องขออนุญาตใส่ bet ห้าบาทหลังเกลือกันก่อนเลยแล้วกันเนาะพี่จ๋าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะ เปิด auto แล้วก็ขออนุญาตเปิดเทอร์โบกันด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องกันด้วยนะพี่ๆนะโอ้โหวายมาไม่แตกนะอ่ะดอกนี้สามบาทยี่สิบห้าสตางค์จ้ะแม่จ๋าคูณสองอยู่ข้างบนไม่แตกนะพี่นะโอ้โห เอาไงล่ะมาขออนุญาตใส่ bet สิบบาทเลยแล้วกันนะพี่ๆนะ รู้สึกว่าจะไม่ทันใจนะ สามสิบรอบค่ะ auto แล้วก็เทอร์โบกันเหมือนเดิมนะพี่ๆนะ เร็วหรือยังเร็วแล้วเนาะพี่ๆเนาะสำหรับพี่ๆท่านไหนมีเกมอะไรแนะนำน้องสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะเมื่อวานเป็นไงกันบ้างคะได้ไปดูคลิปที่น้องเล่นมาจองหนึ่งแล้วก็มาจองสองหรือยังนะพี่ๆนะส่วนพี่ๆท่านไหนลองเล่นเหมือนน้องแล้วมาคอมเมนต์ผลลัพธ์หน่อยค่ะพี่จ๋าว่าเป็นยังไงว่าปัวว่าปังจริงหรือเปล่านะพี่ๆนะเออเอาวายมาดอกนี้สวยๆค่ะอ่ะถือว่า ก็ยังเค็มอยู่นะพี่ๆนะสำหรับ bet สิบบาทของเรานะ ขออนุญาตปล่อยไหลปล่อยหลุน <laughs> กำลังจะบอกว่าปล่อยหลุนเรื่อยๆปล่อยไหลเรื่อยๆแล้วกันจ้ะพี่ๆจ๋าวายมานะโอ้ยกุ้งมาดอกนี้สิบบาทเองไม่มีตัวคูณนะพี่ๆนะเอาวันนี้แตกไม่ดีเลย วันนี้ไม่ค่อยแตกดีใช่ไหมแตกไม่ค่อยดีเออต้องพูดอย่างนี้สิพูดกำกวมจัดอ่ะ free game ฟรี scatter ก็ยังไม่มีนะพี่ๆนะดอกนี้น่าจะสามตัวหรือไม่ก็สี่ตัวพี่ๆจ๋า โอ้โห เป็นไงบ้าง bet สิบบาทแม่จ๋าเอาเรื่องจัดไม่ไหวนะขออนุญาตลดนะคะพี่จ๋าสามสิบรอบแล้วกันนะคะสำหรับ bet ห้าบาทเมื่อกี้ไปใส่ bet สิบบาทโอ้โหไม่ไหวค่ะ free game มาหนึ่งตัวนะจ๊ะวันนี้โอ้โหเรื่อยๆเรื่อยๆสำหรับน้องเจของเราก็ยังไหลอยู่นะพี่ๆนะอ่ะน้องเจบอกมาสี่บาทห้าสิบสตางค์นะพี่จ๋าวันนี้ยังไม่มี combo โอ้ย free game มาแล้ว free game มีสิทธิ์มีสิทธิ์ลุ้น free game อุ้ยยังไม่มานะพี่จ๋าอ่ะโอกาสรอบที่สองขอ free game อีกหนึ่งตัวแล้วกันนะยังไม่มีค่ะเป็นกุ้งมาแทนนะ อ่ะรอบที่สามจ้ะพี่พี่จ๋า free game free game free game ยังไม่มี free game น่าจะสามตัวนะพี่พี่นะเพราะว่ามันลุ้นที่สองนะคะ อ่ะคลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความสนุกเพลิดเพลินเท่านั้นนะคะคนที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีไม่แนะนำให้ทำตามโอ๊ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วยังไม่มานะพี่พี่นะ โอ้โหมารอสักรอบที่สองแล้วนะพี่นะ อ่ะ bet ห้าบาทเป็นยังไง อ่ะ free game อีกหนึ่งรอบนะคะลุ้น free game กันไม่เข้าเลยนะวันนี้โอ้โหให้ตายเหอะ free game ไม่มาค่ะพี่พี่จ๋า ว้ายเต็มกราฟดอกนี้หกบาทห้าสิบสตางค์นะพี่พี่นะรู้สึกว่าจะเค็มนะวันนี้นะอ่า free game อีกหนึ่งรอบค่ะลุ้น free game กันฉี่จะแตกแล้วพี่พี่โอ้โหไม่มาเลยโอ้ไม่มีตัวลงด้วยประเด็น ไม่มาเลยจ้า free game ของเรานะพี่พี่ทำมาหลายรอบมากไม่แตกเลยมาใส่ bet ห้าบาทเลยแล้วกันนะคะวันนี้ค่อนข้างเค็มนะแตกเยอะอยู่แต่ไม่มีตัวแพงนะพี่พี่จ๋า free game อีกหนึ่งรอบค่ะ free game free game free game ไม่มานะ โอ้โหแตกเต็มกราฟบวกมาสี่บาทแม่จ๋าอ่ะเมื่อกี้ปลาใช่ไหมบวกมาสิบเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ สำหรับพี่พี่ด้านไหนมีเกมอะไรคอมเมนต์แนะนำหน่อยไม่รู้จะเล่นเกมอะไรให้ดูแล้วพี่พี่จ๋า เอาดอกนี้สัญลักษณ์วายมาสองตัว free game อีกหนึ่งรอบนะคะ free game ไม่ลงเลยพี่พี่อ้ายน้ำเต้ามาไม่แตกเหมือนเดิม อ่ะน้องเจของเราบวกมาสิบสองบาทค่ะแล้วก็น้องปลาแดงของเราเออน้องกุ้งมาแล้วหกสิบเจ็ดบาทแม่จ๋า โอ้ยเป็นเงินรางวัลก้อนโตสักทีเหอะเอาบวกมาหนึ่งร้อยหกบาทแม่จ๋าให้ตายเหอะอะ พอหอมปากหอมคอนะแม่นะ bet ห้าบาทยี่สิบรอบนะคะมาดูกันสิวันนี้จะเป็นยังไงชะตาชีวิตของน้องจะตกอยู่ที่ตรงไหนนะพี่พี่นะแตกอยู่แต่ว่าตัว แตกตัวไม่แพงอะตัวแพงไม่แตกอะแม่จ๋า bet ห้าบาทนะพี่พี่นะ เมื่อวานไปเล่นมาจะว้าย free game เข้านี่ free game เข้าค่ะสวยงามตามท้องเรื่องโอ้โหหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบอาการหมุนฟรีนะตกใจหมด อาการหมุนฟรีหนึ่งรอบเหรอสองรอบค่ะไม่แตกเลยเอาเพิ่งจะแตกเอาแม่ เอาลูกเอาสู้เขา อ่ะสวยงามดอกนี้หกบาทห้าสิบสตางค์จ้าอ้าวน้องเขียวของเรามาแล้วนะพี่พี่นะน้องเขียวน้องใจ อ่ะอีกหนึ่งรอบค่ะน้องแดงของเรานะพี่พี่นะว้ายกุ้งมาแล้วดอกนี้ยี่สิบเจ็ดบาทโอ้โหสวยงามค่ะอ่ะถือว่าฟื้นคืนชีพในรอบ free game เข้าฟรีนะพี่พี่นะ อ่ะสามตัวค่ะอ๋อมันนับตรงตัวแตกใช่ไหมน้องไม่เคยน้อง free game ไม่เคยเข้าเลยนะพี่พี่นะ ไม่รู้ว่ามันนับยังไงเลยใครรู้มาคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ อ่ะสวยงามค่ะดอกนี้สามสิบห้าบาทนะพี่พี่นะอ่ะน้องกุ้งกุ้งเขียวมาอีกสิบสองบาทดอกนี้คูณสิบสองแล้วโอ้โหคูณสิบสามพี่จ๋า โอ้โหตัวแพง ไม่มาเลยอ่ะ เซ็งจังอ้าวสัญลักษณ์วายมาดอกนี้สามร้อยยี่สิบเก้าบาทไหลต่ออีกยี่สิบสองบาทนะพี่พี่นะเกือบไม่รอดแล้วฟื้นคืนชีพเฉยเลยอ้าวเงินรางวัลก้อนโตกันอีกหนึ่งรอบนะพี่พี่นะอยู่ดีๆก็ฟื้นเฉยเลยอะ รอบที่สองของเรานะคะสำหรับ free game เข้าฟรีนะพี่พี่นะ หลายรอบมากกว่า free game จะเข้านะอ่ะเงินรางวัล mega กันแล้วนะพี่พี่จ๋าอ่า super mega ค่ะบวกมาที่เท่าไหร่เอ่ยพี่พี่จ๋า เออรอมานับตังค์แป๊บบวกมาสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์จ้าแปดหมุนนะพี่พี่นะ ยังหมุนต่อไหมยังหมุนต่ออยู่นะคะยังมีรอบอีกอยู่เนาะสวยงามแสดงว่าเป็นเงินรางวัลก้อนโตในฟรีเกมนะพี่พี่นะ อ่ารอบที่สิบของเรามาแล้วจ้าเป็นยังไงเอ่ยโอ้โหสิบเอ็ดแล้วค่ะสวยงามค่ะสัญลักษณ์วายลงสวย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  โอ้โหมาฟื้นมาฟื้นพอพี่ฟรีเกมจริงๆนะพี่นะ ยังได้อยู่ไหมยังได้อยู่ไหมยังได้อยู่ไหม สิบสี่รอบที่สิบสี่อ่ะไม่เป็นไรค่ะได้เท่าไหร่ก็เท่ากันนะพี่พี่นะเงินรางวัลฟรีเนาะอ่ะเงินรางวัลก้อนโตรวมนะคะบวกมาหกร้อยสามบาทไม่มีสตังค์ค่ะเวลาเล่นมีสติด้วยนะพี่จ๋าว้าย เอาฟรีเกมเข้าอีกหนึ่งรอบ เอา ตกใจอ่ะฟรีเกมเข้าอีกหนึ่งรอบพี่จ๋าอ่ะดอกนี้บวกมา ตกใจหมดเลยเอาอยู่ดีๆก็เข้าเอาวันนี้รวยเลยอ่ะน้องปลามาค่ะโอ้โหวันนี้แตกหนักจริงๆนะพี่พี่นะ แตกหนักเฉยเลยนะน่าจะประมาณสิบห้ารอบสิบห้าหมุนนะคะพี่จ๋า สวยงามค่ะน้องปลาของเรามานะปลาแดงนะไหลต่อที่น้องคิวค่ะไม่แพ้กันนะพี่พี่นะ อ้าวว่ายังไงจ้าสวยงามค่ะสี่สิบสี่บาทพระเจ้าช่วยกล้วยทอดอ่ะอีกหกบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะพี่พี่นะรอบนี้รอบที่สามกันแล้วนะคะโอ้โหฟื้นจริงบอกเลยฟื้นของจริงนะคะสำหรับเข้าฟรีเกมมาสองรอบนะพี่พี่นะ อ่ะเงินรางวัลก้อนโตอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับในฟรีเกมของเรานะตอนนี้หมุนไปสี่รอบแล้วโอ้โหสวยงามค่ะบวกมาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทไม่มีสตังค์นะพี่พี่นะโอ้โหวันนี้หมานฟรีเกมแหงนะพี่พี่นะ เอาไปกันต่อค่ะจะเป็นยังไงเอ่ยรอบนี้รอบที่หกกันแล้วนะคะตอนนี้คูณสิบสามนะพี่พี่นะน่าจะสิ้นสุดกันที่สิบห้าหรือเปล่าอ่ะตรงนี้สวยงามกับแปดสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์นะพี่พี่นะรอบนี้คูณสิบสี่กันแล้วค่ะ อ่าคูณสิบสี่นะพี่พี่จ๋าคูณสิบห้าแล้วค่ะไปกันต่อไปกันยาวๆนะพี่พี่นะเข้าฟรีเกมสวยๆเลยเด้อ สวัสดียอด บอกแค่นั้นว้ายดอกนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทกันเลยทีเดียวคูณสิบหกสวยๆค่ะอะฟื้นคืนชีพแล้วพี่พี่จ๋าเงินรางวัลก้อนโตนะคะรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้นะวันนี้จัดทุนมาที่ห้าร้อยบาทได้กำไรมาโอ้โหสมน้ำสมเนื้อนะพี่พี่นะอ่ะเงินรางวัลเมกาบวกมาสองร้อยสองบาทจ้า ไปสิบสองรอบแล้วพี่พี่จ๋า โอ้โหเสียงแหบนิดนึงนะพี่พี่นะช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย อ่ะสิบสี่การหมุนฟรีนะคะรอบที่สองของเรานะบวกมาห้าร้อยหกสิบห้าบาทโอ้โหสวยงามค่ะปะอีกแปดเก้าหมุนก็จะพอแล้วไม่น่าจะต่อนะพี่พี่นะ เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะไม่ได้ถอนโอ้โหหน้าหนูจะเข้าไปอยู่ในนั้นแล้ว อ่ะฟรีเกมใหม่หนึ่งตัวไม่มาแล้วนะคะพอพอเพราะว่าเข้าไปสองรอบแล้วนะคะเป็นไงกันบ้างคะสนุกสนานกันไหมสำหรับน้องวินวิน น้ำเต้าปูปลาเนาะกำลังจะบอกว่าไฮโซ เฮ้ยไม่ใช่นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องกันด้วยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนมีข้อแนะนำอะไรสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เอาวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะพี่ๆนะ